อ้าววันนี้พี่ก็ขนของลงจากรถคือ คือขายไปพักแล้วก็ค่อยทยอยทยอยนี่คือก็สต็อกของใหม่พี่นะครับใครจะจะช็อป จะซื้อจะอะไรก็เข้ามาช็อปที่ ช็อปพี่ได้นะครับทั้ง Shopee โอ้โหพี่เสียงแหบเลยแพ็คของแบบว่าเหนื่อยมากเลยทั้ง Shopee ทั้ง Lazada ครับ ทิ้งคลิปไว้ใต้เอาทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับมีฟอนนี่แมวนี่แมวพี่ อายุมากแล้วกิฟฟอน กิฟฟอน นี่ อ่ะไม่ได้มีแค่นี้นะครับพี่บอกเลยหลังสต็อกพี่มีเยอะกว่านี้อีกหลายเท่า ขนไม่ไหวแล้วแต่นี้เดี๋ยวต้องขนไปเก็บสต็อกในสต็อกมีอีกนะครับเอาละเดี๋ยวเราก็จะไปดูรายละเอียดว่าอะไรออกกันบ้าง ที่เห็นไปเนี่ยส่วนเล็กนะพี่บอกให้ ส่วนเล็กเลยอ่ะ ข้างในสต็อกเปิดแผนเข้าไปดู ในประตูพี่คือสองห้องอ่ะ แล้วก็ข้างหลังบ้านอีกอ่ะเยอะมาก
แมววิ่งด้วย
ตอนนี้ของพี่เยอะมาก พี่เตรียมไว้สำหรับเพราะตอนนี้ขายดีน้องๆซื้อเข้ามาเยอะพี่เลยต้องเตรียมของให้แบบว่า
เออ
ไม่มีวันหมด ขนาดนั้นเลยไม่ใช่ไม่ถึงขนาดแต่ว่าของแต่ละอย่างเนี่ยพี่ต้องเตรียมไว้เยอะๆเพราะว่า แชทเข้ามาพี่มันหมดครับมันหมดพี่ก็ต้องหามาขายนะครับเพราะว่า น้องๆจะได้มีการเล่นการ์ดกันแล้วเดี๋ยววันพุธที่สิบเอ็ดนี้นะครับ วันพุธที่สิบเอ็ดนั้นมีของ reprint ของพี่ไม่ต้องตะโกนกี้ขอโทษไปตะโกนเรียกเรียกฟอนลืมไมค์อยู่ที่ตัว อ่าวันพุธที่สิบเอ็ดนี่มี reprint เอาบัดดี้ไฟก่อนนะ
ครับผม
บัดดี้ไฟมี เค ดี เอ็กซ์ KDEX ยี่สิบเอ็ด เป็น
ดาร์คเนสดากอน
ดักเนส แล้วก็แวนการ์ดนะครับเป็น วี cd สามสิบ ก็คือคาเงโร่แล้วก็ วี cd สามสิบเอ็ด เป็น
ลิงจ็อกเกอร์
ลิงค์โจ๊กเกอร์พวกนี้ราคาห้าสิบเก้าทุกกล่องนะครับกล่องละห้าสิบเก้าแต่พี่ทำ pre-order ไว้ใน Shopee แล้วนะ ไปซื้อได้ส่วน Lazada พี่จะลงวันอาทิตย์ละกันไม่อาทิตย์ก็จันทร์อ่ะเพราะว่า Lazada เขาลงล่วงหน้ามากไม่ได้แต่ Shopee เนี่ยสามารถลง pre-order ได้ แล้วกลับมาที่ เดือนนี้จะมีอะไรแวนการ์ดก่อน
มี v-bt ศูนย์หกครับ
เองไม่ต้องมองฟ้าเองมองกล้องอย่างเดียว
v-bt ศูนย์หก
V V B V B T ศูนย์หก
อ่า
แล้วก็มี V ซี พี ซองตัดของแบงดีม
ครับผม
ก็ประมาณนี้
แล้วก็บัดดี้ไฟ
แล้วก็บัดดี้ไฟมีอะไร บี ที
ชิน บี ที ศูนย์หก
ชิน บี ที ศูนย์หกครึ่งเก่งเลยคราวนี้จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆบอกเลยว่าต้องใช้ ของใหม่ยังไงก็ต้องใช้
อ่า
อ่าแล้วก็มีจะมี sleeve มีอะไรต่างๆก็
ครับมาอีกเพียบเลย
ของมาทยอยมาเดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดอีกทีก็ให้บริษัทแจ้งวันเป๊ะๆอีกทีพี่จะประกาศในเพจพี่แล้วก็พี่จะบอกในคลิปคลิปนี้ก็ไม่จริงๆก็ไม่มีอะไรมากจะมาสวัสดีปีใหม่ พอดี วันนี้วันที่อะไรเนี่ย
วันนี้วันที่
อืมโถจังก็อุตส่าห์ อ่าวันนี้วันที่ห้า ห้าเนี่ยพี่เพิ่งจะขนของสต็อกจัดสต็อกเพราะว่า เหนื่อยมากเลยนี่ขอบคุณน้องๆนะครับที่อุดหนุนกันเข้ามาคลิปนี้ก็พนักงานเริ่มเดินเข้ามาแล้วก็เอาพร้อมกันนะครับสวัสดีปีใหม่เอาเอาไม่พร้อมเว้ยหนึ่งสองสามสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ เย้ อ้าวไปไหนแล้ว
อันนั้นเอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะไปบ๊ายบายดีครับ